ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว ดี อย่ามัวแต่ข้างหน้าข้างหลังอย่ามัวแต่ตรงอะไร อย่ามัวแต่ไม่เกี่ยวกับอะไร ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว มันจะได้ล้างไอ้ตัวหลงอยู่หลงยึดในภายในทั้งหมด หลงอยู่หลงยึดในจิต มันจะได้ล้างทั้งหมดสลายทั้งหมด สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว มันจะได้ล้างความเป็นมโนทั้งหมดแหละ มันจะได้ไม่ใช่อะไรในจิตไม่ใช่อะไรในใจ มันจะได้ไม่ใช่อะไรในอะไร สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยว ถ้ายังเป็นจิตอยู่ก็ยังลำบากอยู่ มัวแต่อะไรในจิตมัวแต่จิตกับอะไรอย่างนี้มันก็เป็นสังสารวัฏอยู่นั่นแหละลำบากอยู่ สรุปไม่ลง อย่ามัวแต่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว ทิ้งไม่เกี่ยวไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยวทิ้งไม่เกี่ยวไปเลยไม่เกี่ยวก็ทิ้งไม่เกี่ยว ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว ไม่ใช่ไปคอยไม่เกี่ยวกับอะไรไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยว ไม่ใช่มัวแต่จะไปคอยไม่เกี่ยว ไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยว ไม่ใช่มัวแต่ไปคอยไม่ใช่อะไรในไม่ พร้อมมัน <coughs> พร้อมกันไปเลยทั้งสังสารวัฏแหละ มันจะได้ดับมันจะได้ไล่ลองรอยล้างพร้อมกันไป อย่ามัวแต่เพลิดเพลินจิตอย่างนั้นจิตอย่างนี้จิตแบบนั้นแบบนี้อะไรอยู่มิตรมัวแต่มโนวิบากมโนจริต อย่ามัวแต่คอยไหม้ด้วย สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ อย่ามัวแต่ไปคอยไหม้อย่ามัวแต่คอยไหม้ไม่ใช่อะไรในไหม้ อย่ามัวแต่อะไร <coughs> อย่ามัวแต่อะไรกับอะไรอย่ามัวแต่อะไรในอะไร มันไม่ใช่อะไรในอะไร ขนาดไหม้ก็ยังไม่เกี่ยวกับไหม้เลย แต่นั้นอย่าเอาไหม้ไปค่อยไหม้อะไรอย่าเอาไหม้มาไหม้ ไม่ใช่อะไรในไหม้ นะ มันจะได้ไม่มีขอบเขตไป ไหลล่องลอยล้างไป เล่นๆก็ไม่ได้ จริงจังก็ไม่ได้พฤติกรรมทั้งนั้น มัวแต่เล่นๆก็ไม่ได้ จริงจังก็ไม่ได้มันพฤติกรรมทั้งนั้น สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว ไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่ ไม่ดี สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิต ดี สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิตสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับสรรพสิ่ง ไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวดีๆ อย่ามัวแต่เกี่ยวอย่ามัวแต่ไม่เกี่ยว ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว อย่ามัวแต่ไปคอยเกี่ยวคอยไม่เกี่ยว อย่ามัวแต่ไปคอยไหม้คอยไม่ไหม้ ไม่ใช่อะไรในไหม้ มันจะได้จบโมหะอริยมรรคจะได้จบโมหะอริยมรรคจะได้จบโมหะมรรค มันจะได้ยุติโมหะ ในมรรค อย่ามัวแต่อะไรในมรรคไม่มรรค มันจะได้ไม่มัวแต่เป็นวิถี มันจะได้เลิกเป็นโมหะในวิถี อย่ามัวแต่ไม่โลกไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ใช่อะไรในไม่ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ใช่อะไรในไม่ อย่ามัวแต่ไม่ไม่ไม่อย่ามัวแต่ไม่ไม่ไม่ ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ใช่อะไรในไม่ แล้วก็ไม่มีขอบเขตไปอุเปียนอุจี้ไปดี โดยที่ไม่มีขอบเขตอยู่แล้วไป โดยที่ไม่มีขอบเขตอยู่แล้วไป ปลดล็อกทางใจทุกอย่าง <coughs> อย่ามัวแต่ไปอยู่ที่บัญญัติทิฏฐิคติ อะไรปลดล็อกทางใจทุกอย่าง อย่ามัวแต่ไม่ไม่ไม่ อย่ามัวแต่เกี่ยวไม่เกี่ยว อย่ามัวแต่ใช่ไม่ใช่ อย่ามัวแต่อย่ามัวแต่อย่ามัวแต่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ใช่ ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรในไม่เกี่ยว ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ ปลดล็อกคติทั้งหมด อย่าเอาบัญญัติมาวนอย่าเอาคติมาวน แล้วก็ไม่มีขอบเขตอยู่แล้วไป ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ อย่ามัวแต่อะไรในไม่อะไรในไม่ไม่มันจะได้ปลดล็อกไปไม่วนเวียนอยู่แค่สรุป ล้างสรุปเองสรุปล้างสรุปเอง ไม่ล้างไม่เอง ไม่ไม่ก็ล้างไม่ไม่เองเลย อย่ามัวแต่ไม่อย่ามัวแต่ไม่ไม่ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ อย่ามัวแต่เกี่ยวอย่ามัวแต่ไม่เกี่ยว ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยว สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยว อย่าเอาเกี่ยวไม่เกี่ยวมาล็อกอยู่ อย่าเอาไม่ไม่ไม่มาล็อกอยู่ สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยว สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่ ไม่มีขอบเขตอยู่แล้วไป มันจะโดยไหลล่องลอย ล้างกันไปเรื่อยๆ ไม่มีขอบเขตก็คือไม่มีขอบเขต มันไม่มีขอบเขตอยู่แล้วไง ไม่ใช่ใครไปไม่มีขอบเขตมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวเหรอ มัวแต่อะไรในไม่ไม่ไม่ มัวแต่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยวเหรอ ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วอย่ามัวแต่อะไรไปคนไม่เกี่ยว ไม่ก็ไม่อยู่แล้วอย่ามัวแต่อะไรไปค่อยไม่ ไม่มีขอบเขตก็ไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว อย่าพยายามที่จะไม่มีขอบเขต ไม่ยึดก็ไม่ยึดอยู่แล้ว อย่าพยายามที่จะไม่ยึด และไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วอย่าพยายามที่จะไม่เกี่ยว ไม่มีขอบเขตก็ไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว อย่าพยายามที่จะไม่มีขอบเขต ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วลูกไม่เกี่ยวมันก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วไม่ใช่พยายามที่จะไม่เกี่ยว หรือไปคอยไม่เกี่ยวอะไร อย่าไปคอยหลงไม่เกี่ยวในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว อย่ามัวแต่ไปคอยหลงไม่เกี่ยว ในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว อย่าไปคอยหลงไม่มีขอบเขตในสิ่งที่มันไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว มันจะได้ปลดล็อกหมดนะ ไม่ล็อกบัญญัติไม่เอาบัญญัติมาล็อก ไม่เอาบทสรุปมาล็อกไม่เอาบทสรุปมาวนเวียน จะได้ล้างสรุปสรุปล้างสรุปเองนะ บัญญัติล้างบัญญัติเอง ไม่เอาบัญญัติมาวนเวียน ความคิดเป็นบัญญัติชนิดหนึ่งบัญญัติในจิตวาจาก็เป็นบัญญัติชนิดหนึ่ง บัญญัติทางวาจา คติทั้งหลายเป็นบัญญัติชนิดหนึ่ง ทางจิต มันจะได้ล้างบัญญัติไปบัญญัติล้างบัญญัติไปเลย จะได้ไม่เอาบัญญัติมาวนเวียนนะ นั่นแหละอย่าไปคอยไหม้ในสิ่งที่มันไหม้อยู่แล้ว อย่าไปหลงคอยไม่เกี่ยวในสิ่งที่ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว อย่าไปหลงคอยไม่ใช่กับอะไรในสิ่งที่มันไม่ใช่อยู่แล้ว อย่าไปหลงคอยไม่ใช่ ในสิ่งที่มันไม่ใช่อยู่แล้ว อันนี้ที่ไปคอยไม่ใช่เนี่ยนะมันเป็นความหลงอ่ะ ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ไม่ใช่ไปคอยไม่เกี่ยว อย่าไปคอยไม่เกี่ยวในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว นั่นแหละไม่เกี่ยวอยู่แล้วไม่เกี่ยวอยู่แล้วไม่เกี่ยวอยู่แล้วที่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว อย่าไปคอยไม่เกี่ยวในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว อย่าไปคอยไม่เกี่ยวอีก จะไปคอยไม่เกี่ยวกันแบบไหนไปคอยไม่เกี่ยวกันอย่างไรอีกนะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วไปคอยหลงเกี่ยวหลงไม่เกี่ยวกันแบบไหนอีก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว อย่าไปมัวแต่อะไรในเกี่ยวในไม่เกี่ยว สิ่งที่ไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว สิ่งที่ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว สิ่งที่ไม่เกี่ยวอยู่แล้วสิ่งที่ไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว อย่าไปคอยไม่มีขอบเขตกันแบบไหนอีก